บางครั้งผลิตผลทางการเกษตรที่เกินความต้องการ เมื่อผ่านวิธีคิดเพื่อเพิ่มมูลค่า แทนที่จะสร้างปัญหาก็กลับกลายเป็นการสร้างรายได้ และความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรและชุมชนค่ะ ผลวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ยืนยันได้ดีว่า ขมิ้นชันในตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีคุณภาพดีด้วยปริมาณสารเคอร์คูมินที่สูงถึง 20.8% พื้นที่กว่า 290 ไร่ในหมู่บ้าน จึงกลายเป็นแหล่งปลูกขมิ้นชันเพื่อขายในลักษณะของหัวอบแห้ง ราคากิโลกรัมละ 130 บาท และเมื่อปริมาณผลผลิตในพื้นที่มีมากขึ้น เกษตรกรก็เริ่มมองถึงวิธีการป้องกันผลผลิตล้นตลาด
ขมิ้นเนี่ยเยอะ มีปริมาณมาก จำหน่ายขมิ้นสดออกไปก็ ยังเหลืออีกเยอะ เลยคิด เอาขมิ้นมา แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
สมสุขสันพาเริ่มเรียนรู้ภูมิปัญญาพื้นบ้านของหมอสมุนไพร พร้อมกับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านตาขุน ในการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร จัดให้เข้ารับการอบรมเรื่องการแปรรูปสมุนไพร และงบประมาณในการสร้างโรงกลั่นน้ำมันขมิ้นชันขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อนำน้ำมันขมิ้นที่ได้มาต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่น โดยเฉพาะสบู่ถนอมผิวจากขมิ้นชัน ที่กลายเป็นสินค้าหลักของชุมชน สร้างรายได้เสริมยามว่างจากการทำสวนผลไม้ให้กับสมาชิกไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทต่อเดือน
ในลักษณะการเสนอโครงการเนี่ยต้องผ่านภายใต้ศูนย์นะคะก็คือศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งเดิมเนี่ยเกษตรกรอำเภอบ้านตาขุนเนี่ยจะทำการเกษตรในเรื่องของไม้ผลอยู่แล้ว ทีนี้ไม้ผลบางช่วงนะคะมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนในพื้นที่มันจะว่าง เพราะฉะนั้นในช่วงว่างปีแรก2ปีแรกเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกขมิ้นเพื่อจะ เป็นอาชีพเสริมได้นะคะ
ซึ่งการทำสวนผลไม้เนี่ย ใช้เวลาประมาณ2 เดือนก็เก็บเกี่ยวแล้ว หลังจากนั้นก็มีเวลาว่าง เลยชักชวนชาวบ้านกันมาทำสบู่ คนที่มาทำ สบู่ด้วยลูกประคบด้วยก็มีรายได้ 3,000 ถึง 3,500 บาทต่อเดือนต่อคน
นอกจากสบู่ขมิ้นชันแล้ว ลูกประคบที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้านกว่า 10 ชนิด ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยม และถูกนำไปให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ตามสปาและโรงแรมระดับ 5 ดาวบนเกาะสมุยหลายแห่ง ทุกเดือนยอดสั่งซื้อลูกประคบจึงสูงถึงกว่า 1,000 ลูก เช่นเดียวกับยอดจำหน่ายสบู่ขมิ้นชัน ที่สูงถึงเดือนละกว่า 6,000 ก้อน การแปรรูปคือวิธีคิดเพื่อแก้ปัญหาผลผลิตเกินความต้องการ ขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และนำมาซึ่งการสร้างงานภายในชุมชน
ช่วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กิน ไปสุขใจนิรันดร์